วันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่สำคัญกับคนจีนเหมือนกันนั่นคือวันตรุษจีน ซึ่งวันตรุษจีนเนี่ยตีก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ้านญาตินะครับ แล้วก็มาฉลองตรุษจีนกับญาติๆที่ suzhou นะครับ ตอนนี้ตีไม่ได้อยู่เซี่ยงไฮ้นะครับ อยู่ที่บ้านญาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามีเวลาอยู่กับญาติเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น เพราะว่าพรุ่งนี้ตีจะต้องมีธุระทำต่อครับตีก็ต้องได้กลับเซี่ยงไฮ้ซึ่งก็นั่นแหละน่าเสียดายมากเพราะว่ามันหยุดยาวนะทุกคนจริงๆก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับญาติมากมากกว่านี้นะครับ ซึ่งวันนี้ตีก็เลยแบบคิดว่าเป็นครั้งแรกของตีเหมือนกันที่ได้มาร่วมฉลองวันตรุษจีนกับญาติๆที่เป็นคนจีนนะครับ อะไรบ้างที่คนจีนเขาทำกันในวันตรุษจีน และอะไรบ้างที่คนจีนเขาไม่ทำกันในวันตรุษจีนนะครับ ยังไงก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม ไป มาเลยครับทุกคนมาเปิดด้วยประเด็นนี้เลยฮะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่ามันคืออะไรแล้วก็มีควันออกจากปล่องตรงนั้น ตอนแรกตีคิดว่ามันจะเป็นโรงเผาถ่านหรือเปล่าหรือว่าเป็นห้องครัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะคน จริง ๆ แล้วมันก็คือตี้หนวนนะครับผม ตี้หนวนคืออะไรก็คือมันเป็นเครื่องที่ทำให้พื้นในบ้านนะครับ อุ่นขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีนวัตกรรมนี้ <laughs> อยู่บนโลกใบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีการวางโครงสร้างเข้าไปอยู่ในนั้นยังไง หรือว่าจะมีการอะไรยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วผมก็ไม่เชื่อด้วยนะ ก็เลยเอามือไปจับพื้นดูสรุปพื้นอุ่นจริง ก็คือไม่ต้องไม่ต้องใส่รองเท้า slipper อะทุกคน ก็คือสามารถใช้เท้าเปลือยเดินไปได้เลย ซึ่งนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกมากสำหรับตีนะครับ ตรงนี้เป็นข้างบ้านนะครับ ก็ก็ถือว่าบ้านในประเทศจีนแล้วมีพื้นที่อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันดีมากๆเลยนะ จริงๆในเซี่ยงไฮ้อ่ะหาบ้านแบบนี้ยากมาก ทุกคนเพราะว่ามันด้วยความที่ว่าพื้นที่มันแพงอะเนาะทุกคนก็อยู่ตามเป็นตึกอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านญาติที่ตีอยู่อะครับทุกคนเป็นบ้านหลังเดียวเลย ซึ่งบ้านหลังใหญ่มาก ซึ่งนั่นผมคิดว่ามันเป็นบ้านในฝันของคนจีนหลายๆคนนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะฮะ อีกทั้งยังมีลานหน้าบ้านให้จัดกิจกรรมปิกนิกอะไรต่างๆ ด้วยตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนหน้าบ้านก็ตกแต่งด้วยดอกไม้หลากสี อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคือดอกอะไร เหมือนดอกกุหลาบ แต่ก็ไม่ใช่กุหลาบ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฮวาหยวนก็คือเป็นสวนสวนหญ้าสวนดอกไม้หย่อมๆเล็กๆนะฮะ นี่ ด้านข้างฝั่งนี้ก็ยังมีพื้นที่อีกนะครับผมเดี๋ยวถือว่าแบบพื้นที่ใหญ่มาก ก็คือเพียงพอมากกับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ความปังอยู่ที่นี่ครับทุกคน มีการติดตั้งการสแกนใบหน้าก่อนเข้าบ้านนะครับ แล้วก็มีเป็นกระจกตรงนี้ โอ้โห ทันสมัยไปอีก นะฮะและนี่นะครับด้วยความที่ว่าประเทศจีนอ่ะเขารณรงค์เรื่องมลพิษ ทางอากาศนะครับผมเขาก็จะมีตัวเครื่องนี้ประจำอยู่ที่บ้านด้วยเป็นเครื่องอะไรเป็นเครื่องอ่าชาร์จแบตเตอรี่นะครับสำหรับรถ นี่เพราะว่าที่ประเทศจีนอ่ะรถส่วนใหญ่อ่ะจะชาร์จแบตกันนะครับจะใช้รถไฟฟ้ากันก็คือรถข้างหน้านี้นะครับนี่ก็คือรถที่ ใช้แบตเตอรี่นะครับผม นี่ มีข้างหน้าด้วยมีสองอัน แล้วก็มีตรงนี้ด้วยฮะ ในอนาคตประเทศไทยอาจจะมีแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนเพราะว่า อาจจะต้องใช้การปรับตัวนานนิดนึงนะครับผมว่านี่อันนี้ก็เดินไกลออกมาหน่อยก็จะเห็นบ้านเต็มหลังนะครับผมรู้สึกว่าที่นี่เขารู้สึกว่า เขาจัดได้สะอาดสะอ้านมากแล้วก็ เป็นถนนตรงนี้นะฮะ ทุกบ้านก็จะมีรั้วแล้วก็จะมีเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังอันนี้ก็จะเป็นบ้านฝั่งตรงข้าม ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยทางด้านหลังนะครับจะเป็นสนามกอล์ฟ นะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นญาติบอกว่าสนามกอล์ฟได้ปิดตัวลงแล้วนะครับซึ่งที่ดินที่เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมีราคาสูงถึงสูงมากนะครับโดยที่ ผมได้ยินราคาก็ตกใจเหมือนกัน มาครับเรากลับมาที่หลังบ้านเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น สวนดอกไม้สวนต้นไม้ตรงนี้นะฮะผมรู้สึกว่าโทนต้นไม้ในประเทศจีนอ่ะมันจะเป็นโทนออกเข้มๆอะครับไม่มันไม่เหมือนกับประเทศไทยที่เป็นแบบซีดๆถัดมาข้างๆนะครับก็คือฟิตเนสขนาดย่อมนะครับ นี่ก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายข้างหลังได้มีความฝันว่าแบบถ้าตัวเองมีบ้านเนี่ยก็อยากให้มีฟิตเนสด้วยแล้วก็จะให้มีแบบเป็นห้องเล็กๆข้างหลังเนี่ยซึ่ง ตีค่อนข้างมีความฝันเกี่ยวกับการสร้างบ้านมากเพราะว่าอยากได้บ้านแบบในจินตนาของตัวเองให้มันออกมาเป็นความจริงอะทุกคนนี่ก็คือความฝันที่ตี ความฝันสูงสุดแล้วตัวเองแล้วกันที่อยากมีบ้านของตัวเองแล้วก็อยากออกแบบบ้านของตัวเองด้วยเนี่ย ส่วนด้านข้างฟิตเนสนะครับตรงนั้นที่ออกกำลังกายก็จะมีเป็นบ่อปลานะครับ อันนี้หรือเปล่าที่เป็นความเชื่อของคนจีนว่าถ้ามีบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยปะ อาจจะใช่ ทุกคนครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับก็จะประกอบไปด้วยทีวีลำโพงแล้วก็โซฟานะครับ ก็เป็น feel นี้ส่วนมากนะครับก็จะมีของเล่นเรียงรายตรงนี้นะครับเพราะว่ามีเด็กด้วยก็คือน้องคนนี้นี่เอง看什么
啊，龙卷风！
龙卷风是什么？
你看这龙卷风。
哇哈，这个人。
ถัดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแทนก็จะเจอตีอยู่ห้องในกระจกนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำด้านในนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องตรงนี้ โอเค แต่เราไม่รบกวนมากนะครับ ก็คือให้ดูประมาณนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวเราไปห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นห้องทานข้าวนะครับผม ก็จะเป็นตามสไตล์จริงๆนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะหมุน ทำไมถึงเป็นโต๊ะหมุนงั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลานั่งโต๊ะหมุนเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นหน้ากัน แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้อะไรเงี้ย คนจีนก็จะชอบกินข้าวไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยครับ ก็เลยต้องเป็นโต๊ะกลม แล้วก็จะมีพวกของประดับตกแต่งแจกงแจกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความเป็นจีนๆนะครับ แล้วก็จะมีเทพเจ้าจีนสามองค์นะครับอยู่ตรงนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็ไว้เตรียมอาหาร ซึ่งวันนี้ก็จะเตรียมทำ
嗯，
<laughs> 这是
先做羊肉。
哦，这是羊肉吗？นี่ก็จะเป็นห้องครัวคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม โอเค เปิดประตูมาก็จะเป็นหน้าบ้าน นี่ก็เป็นที่วางรองเท้าแล้วก็มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่ง กุ๊ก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  ก็จะมีตู้กระจกตรงนี้ ก็เราก็พาทุกคนไปดูมาแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็คือค่ำแล้ว มืดเร็วมากนะครับ เพราะว่าเป็นฤดูหนาว พระอาทิตย์ก็เลยตกเร็วมาก <laughs> นี่วันปีใหม่ก็จะมีการชมรายการกันนะครับผม ทุกคนสิ่งนี้รู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับยุคนี้นะครับ ก็คือเครื่องนวด ก็คือเราสามารถนวดได้เลย เวลาเราไปทำงานมาทุกคน เวลาวันที่เราต้องการที่อยากพักผ่อนเนี่ย เราต้องการอะไรที่มันนวดใช่ปะล่ะ ก็คิดว่าแบบ มันก็ มันก็จำเป็นอยู่นะ ผมว่า
扛着。
又火箭头。
ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ตีเคยมาที่นี่นะครับผมก็ผมก็มีโอกาสได้คุยกับเขานะว่าทำไมเขาถึงถึงมีความสามารถได้ขนาดนี้ที่สามารถที่จะดูแลทุกคนในครอบครัวได้แล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบนั่งคุยกับเขาแล้วเขาก็ เล่าประสบการณ์ของเขาให้ผมฟังว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเขาก็จะพูดว่าประมาณเขาเป็นคนที่บ้าอ่านหนังสือครับ ไม่ว่าอะไรก็อย่างที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาที่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่รู้เขาจะต้องรีบไปหาหนังสือมาอ่าน แล้วเขาจะอ่านอ่านอ่านจนกว่าตัวเองจะเข้าใจ แล้วก็มีคำสอนหลายๆอย่างนะครับที่เขาสอนผมซึ่งผมรู้สึกว่า ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงมีประสบความสำเร็จอะไรขนาดนี้นะครับเวลาทานข้าวเนี่ยเขาจะสอนกันตลอดว่าแบบ อันไหนที่ควรทำอันไหนที่ไม่ควรทำอันไหนที่ควรทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยเขาจะมีการสอนลูกๆตลอดเวลา ว่าอันไหนสมควรอะไรคือกาลเทศะหรือว่าสอนการทำเรื่องธุรกิจหรือว่าการใช้ชีวิตกับในครอบครัวอย่างเงี้ยครับผมแล้วผมก็ฟังเขา พูดมาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือพ่อแม่ที่พร้อมที่จะมีลูกจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าทัศนคติเขาก็ ทำให้ครอบครัวอบอุ่นมากครับซึ่งนี้แหละผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ ในทุกวันนี้ความประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่เพียงแต่เงินทองเท่านั้นมันรวมถึงความสุขในครอบครัวหรือว่าการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่แท้จริงทุกคน ซึ่งนั่นแหละก็อย่างว่านะครับมันก็ต้องฝ่าฟันมาด้วยอุปสรรคมากมายถึงจะมายืนจุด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 นี้ได้โอเคครับวันนี้ผมก็พาทุกคนเนี่ยไปเยี่ยมชมบ้านราคา หนึ่งร้อยล้านเรียบร้อยนะครับผมประมาณเท่านี้นะครับผมยังไงก็คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมผมก็คิดว่า อาจจะถ้ามีเวลาก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับถ้าอยากรู้อะไรอยากให้ตีเนี่ยทำคอนเทนต์แบบประมาณไหนเนี่ยสามารถเมนต์กันได้เลยนะครับผมหรือว่าติดตามที่ ไอ จี Teemuji ได้เลยครับผมยังไงวันนี้ตีก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม